สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็จะมีหลายคนถามว่า เอ่อ ใช้ จะใช้ เอ่อ ตัวมะรุม Press in กับหน้าอย่างไรนะคะ ก็เจ๊จะมาสาธิต ตอนเนี้ยคือหน้า เอ่อ หลังจากล้างหน้าเรียบร้อยแล้วก็เช็ดโทนเนอร์อะไรก็จะชุ่มชุ่มชื่นนะคะ แต่ถ้าหากคนที่มีโทนเนอร์ ก็ล้างหน้าเสร็จก็ซับหน้าหมาดๆพอ พอมีน้ำนะคะ ก็ ก็ใช้ได้เลยค่ะ อันนี้จะใช้แบบมะรุมอินทรีย์นะคะ หยด หนึ่งหยด หนึ่งหยด หนึ่งหยดแค่นี้พอ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ถู แต่จะรู้สึกเลยว่ามันร้อนนะคะ แล้วก็อย่างเงี้ย ช้าๆนะคะ คอนี่แบบ เอาเยอะหน่อยก็ได้ สองสามหยดเลย นี่ค่ะ กดแช่ กดแช่ เอ้ย ผมจะหลุด <laughs> เนี่ยค่ะ ที่เหลือในมือ ก็ถึงใบหู เนี่ยค่ะ ช้ากว่านี้ก็ดีนะ คือกดแบบแช่ กดแช่ อ้าว หลุดหมด <laughs> ส่วนรอบดวงตาค่ะ เอ่อ anti anti aging นะคะ จะคิดว่าตัวนี้มันโอเคนะ เอาอันนี้ก็ หนึ่งหรือสองหยดก็พอค่ะ ค่ะ ก็ อย่างนี้ก่อน อย่างนี้ อย่างนี้ เหมือนกันใช้วิธีการ อันนี้กลิ่นจะหอมแบบหอมน้ำมันหอมและเหยมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ไปตรวจวิเคราะห์ผิวแล้วนะ เขาบอกว่าผิวไม่มีริ้วรอยรอบดวงตาเลย นี่ ก็เห็น เอ่อ ถ้าได้เทียบกับอายุเดียวกันน่ะ จะมีแค่เส้นเล็กๆ เส้นเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็จะถือว่า anti aging มะรุมตัวเนี้ย ผ่านน่ะ ผ่าน เพราะว่า ไม่เป็น คือมันจะเหมือนรู้สึกเหนอะ แต่ก็เช้ามาก็โอเค ส่วนตอน เอ้ย ตื่นเช้ามามันก็โอเค มันก็ซึมไปกับหน้า มันก็ไวอะค่ะ ส่วนตอนเช้าก็ทาแบบนี้แหละ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะ แต่มันก็ซึมไว ลองดูกัน ลอง ลองดูกันนะคะว่า เออ ใช้ของตัวเองแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่ละคนอาจจะมีความชอบอะไรไม่เหมือนกันนะเนาะ ลองดู โอ้ ยิ่ง warm ยิ่งอุ่น ยิ่งน้ำมันโดนกับ กับมือเราอ่ะ มันยิ่งร้อน มันยิ่งอุ่น เนี่ยค่ะ โอเค จบ แล้วก็ ใครเป็นสิวก็แต้มสิวได้เลยนะคะ นี่จะมี เนี่ยช่วงนี้แหมเฮฮามาก รู้สึกกับผิวมันชุ่ม อยากจะลองนู่นลองนี่ แต่ไม่ควรนะคะ ใครถามเจ๊ว่าใช้อะไรอยู่ก็อยากให้ ถ้าจะแนะนำให้ใช้อนุอนุชาสกิน เออออร่าอนุชาสกินนะคะ ก็ใช้ไปก่อนเลย จนกว่าผิวจะดีนะ ไม่ต้องมาใช้ตามเจี๊ยบ เพราะตอนนี้เจี๊ยบแบบว่ารู้สึกแบบ มันเหมือนกับในมือเรามี มีอะไรที่อยากลองไง เออ อันนี้จะผิดเอง จะผิดเองนะคะ ว่าไม่สมควรจริงๆ มันต้องแบบ ทีละอย่าง ทีละอย่างจนกว่าจะโอเค แต่นี่แบบ ฉันอยากลองมั่งอะไรอย่างเงี้ย จะลองไปก่อนเพราะจะเป็นแบบ ได้ขาย สามสี่ แบรนด์ไง และแบรนด์ในมือเรารู้สึกว่าไว้ใจแล้วอะเออ มันก็เลยแบบอยากจะลองดูซิว่าร่วมกันได้ไหม โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มาแล้วหนึ่งเม็ด <laughs> โอเคค่ะ จบ จบแค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าคุณจะทำ Press in กับมะรุมเป็นนะคะ บ๊ายบายค่ะ